พี่ไก่พี่
ว่า
พี่คิดยังไงพี่เวลาที่คนดูเขาชอบคอมเมนต์ว่าแบบพี่ไปสวดพระลูกค้ามั่งอย่างงู้นอย่างนี้มั่งอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค ถ้าสำหรับคำว่าสวดเอาเอาตรงตัวก่อนนะ อธิบายตรงตัวก่อนว่าคำว่าสวดเนี่ย พระองค์นั้นต้อง แท้แล้วพี่ไปสวดว่าเก๊ เข้าใจนะ
อ่ะ
พระองค์นั้นแท้แล้วพี่ไปสวดว่าเก๊อันนั้นคือการสวด แต่ว่าถ้าพระองค์นั้นเป็นเก๊จริงแล้วจะให้ผมดูให้เนี่ยผมก็ดูให้เบื้องต้นหน้าร้านผมนะครับเก๊ก็คือเก๊แท้ก็คือแท้ ถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้พระคุณเก๊แล้วผมไปบอกว่าแท้ คุณว่ามันจะหลงทางไหม ถูกป่ะมันจะหลงทาง และส่วนจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยได้รู้ด้วยพระบางองค์ที่คุณขายไปเนี่ยเป็นพระใคร เข้าใจไหมแต่ว่าหน้าร้านผมมาผมก็ดูให้ตามหน้าร้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องสวดต้องฟังดีๆก่อนนะ ถ้าพระมันแท้แล้วผมไปบอกว่ามันเก๊นั่นคือการสวดสวดให้พระองค์นั้นเก๊แต่ถ้าพระมัน
อ่ะ